แล้วผมคิดว่าก้าวไอ้พรรคประชาชนต้องระวังนิดนึงนะเพราะว่า มันมีคืออย่างนี้เขามีชุดนโยบายผมโพสต์เรื่องนี้เมื่อวานเนี่ยเขาเขามีชุดนโยบายเรื่องเศรษฐกิจเยอะ
ใช่
อืม
แล้วก็บางทีเนี่ยมันเป็นนโยบายเศรษฐกิจเรื่องภาษีเรื่องอะไรซึ่งสำหรับผมมันมันค่อนข้างมันหนักอย่างเช่นเขาจะเพิ่มเรื่องที่ดินเรื่องอะไรเนี่ยของเขาเยอะ
อ่าโอเคโอเค
อืม
เขาต้องระวังว่าเขาจะไม่สร้างศัตรูในหมู่นักลงทุน
อืม
นักลงทุนแล้วก็แบบนักธุรกิจในประเทศ
ครับ
อืม
เพราะว่านักลงทุนนักธุรกิจในประเทศเนี่ยเขาพร้อมเลือก เขาเขาซื้อแล้วแม้กระทั่งหนึ่งสองแก้เนี่ยเขายังเอาเลยแต่ว่าเขากลัวไอ้เรื่องแบบอุดมการณ์ของคุณเรื่องเรื่องแบบเนี่ยภาษีเนี่ยเอาตลาดหุ้นเอาหมดเลยอะหมดเลยที่ดินยันตลาดหุ้นเนี่ย
อืม
ใช่
เรื่องนี้เขากลัวมากเพราะว่าเขารู้ว่าพวกคุณเนี่ยเชื่อเชื่อเรื่องไอ้
เขากังวล
คุณ เชื่อเรื่องพวกนี้จริงๆว่าแบบคนรวยบางทีมันเป็นปัญหาคนรวยเป็นปัญหาแต่ไม่ใช่ทุกคน
อ่า ครับ
นะฮะ
อืม
คือคืออย่างนี้
<laughs> accept
คนรวยที่ผูกขาดเนี่ย
accept
อ่า
เออ
เป็นปัญหา
อ่า
โอเคโอเค
แต่คนรวยที่เขาไม่ได้ผูกขาดเขาทำมากินปกติเนี่ย
อืม
เขาก็จ่ายภาษีเยอะอยู่แล้วนะงั้นคุณต้องระวังตรงนี้มันมี
ใช่
sentiment ของนักธุรกิจ
อ่า
ที่จะผ่านแล้วก็ไม่เอา
แต่ผมเขาเขาเข้าใจว่าเขารับรู้ประเด็นนี้นะแต่ว่าโอเควิธีในการสื่อสาร
ไม่เอาก้าวไกล อ่าเพราะว่า คือ
อืม
คนรวย ที่แบบ Master of the House อ่ะ
อ่าอ่าอ่า
คุณดู Netflix อ่ะรวยที่เอาเปรียบอ่ะ พลเมืองอ่ะ
อืม
รวยที่ผูกขาดเต็มที่อะไรอย่างเงี้ย มันมันคนละเรื่องกับคนที่มีฐานะ upper middle class
อือฮึ
ที่มีรายได้ดีแล้วก็จ่ายภาษีเต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วก็มีที่ดินมีบ้านไม่ได้ผิด
อืม
เพราะว่า วิธีการหาเสียงของฝ่ายขวาในไทยอ่ะเขาจะโยนบาปทุกเรื่องไปที่ฝั่งส้ม ว่าเป็นฝ่ายแอนตี้นายทุน
อืม
เออไม่เอาอะไรเลย
คุณคุณอย่าทำตัวให้แอนตี้นายทุนเพราะว่า
อยากปฏิวัตินายทุน
เพราะว่าไอ้ผมก็เป็นนายทุนใช่ไหมคุณก็เป็นนายทุนเราแค่ไม่ได้เป็นรายใหญ่
อืม
คุณต้องเคลียร์ชัดเจนหนึ่งว่าคุณแค่ไม่เอาพวก
ผูกขาด monopoly นะ
ผูกขาด คือคุณจะใช้คำอะไรก็ได้ อันนี้สำคัญ
แต่จริงๆเขาก็ไอ้ตัวพรรคก็พูดอย่างนี้นะเพียงแต่ว่า
อ่า มันมีอ่า
เพียงแต่ว่าด้อมด้อมเนี่ยอาจจะบางที
คือไม่ ถูกคือว่าเฮ้ยความรวยไม่ได้ผิดอย่างเช่นไม่รู้ประเภทที่มาลงผมอะผม ผมไม่ใช่ผมไม่ได้ผูกคงผูกขาดอะไรคือแบบมันคุณมีศัตรูที่แท้จริงของคุณ
อ่า
คุณก็ไปโฟกัสตรงนั้น
โอเคโอเคผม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 มีประเด็น
นี่นี่นี่ไงนี่ไง
เออ
เห็นไหมบอกแล้ว
คุณ
คุณปลื้มเนี่ยแกเป็นแบบสไตล์แบบริพับลิกันนะ คือแต่ว่าริพับลิกันมาอยู่เมืองไทยเนี่ยมัน
<laughs>
คิดหนักมากเลยมันไม่มีพรรคอนุรักษ์นิยมให้เลือก
เออ สรุปสรุป
แต่ผมไม่ได้ผมอนุรักษ์เนี่ยเฉพาะสิ่งดีๆ
เออสรุปสรุปคุณปลื้มเป็น
เออ
คืออันนี้สำคัญอย่างนี้เพราะว่าเดี๋ยวขอดื่มน้
อนุรักษ์หรือ โอเค
ริพับลิกันไม่ใช่อนุรักษ์
ำไม่ใช่คืองี้ผมเนี่ยถูกส่งไปเรียนต่างประเทศตั้งแต่เด็ก
เออ
เออ
เพราะฉะนั้นผมโหยหาทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นความเป็นไทย
เออ
โอ้
นะผมผม
เออ
enjoy อาหารไทยผมชอบกินส้มตำ ผมชอบผู้หญิงไทย
อ่า
ผมชอบเล่นสงกรานต์ผมชอบโรงเรียนไทยผมผมมีเพื่อนฝูงที่โตมาในโรงเรียนไทยซึ่งมีความสุขมากกว่าที่เรียนในต่างประเทศทั้งๆที่เรียนเมืองนอกเนี่ยไว้ทรงผมอะไรก็ได้เครื่องแบบก็ไม่มีคือผมไม่ได้
เออ
enjoy ไอ้ไอ้เสรีภาพสไตล์อเมริกันขนาดนั้น
อ่าฮะ
อืม
ผมรักเมืองไทยไอ้นี่คือความอนุรักษ์นิยมของผม
อืม
ก็คือว่า ผมไม่ได้ enjoy วงดนตรีเกาหลี
อืม
ผมไม่ได้ enjoy กินบิบิบาบ ผม enjoy ฟังชรินทร์นันทนาคร
อ่า
ผมอนุรักษ์ในสิ่งที่มันมีดั้งเดิมมาเป็นเวลานานที่คนไทยนั้น happy happiness
อือฮึ
อืม
อนุรักษ์ happiness
อ่าฮะ
สาดน้ำได้ ผมกราบไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่
อืม
อืม
ผมไหว้คนเนี่ยผมไหว้คนที่อายุมากกว่าผม
อือฮึ
อืม
รปภหน้าตึกที่ Voice ผมก็ไหว้ถ้าเขาทักผมผมก็ไหว้คนขับรถคุณพ่อผมผมก็ไหว้ วัฒนธรรมแบบนี้ผมชอบอนุรักษ์นี่คืออนุรักษ์นิยมผมผมไม่ได้อนุรักษ์ระบอบเผด็จการ
คือคุณปลื้ม
ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญไม่ต้องอนุรักษ์ทหารยึดอำนาจไม่ต้องอนุรักษ์ อะไรซึ่งมากดทับประชาชนเนี่ย
อ่า
แล้วทำให้คนมันไม่เท่ากันนะฮะ มันไม่ใช่ สิ่งที่คุณจะต้องพ่วงเข้ามาว่าอนุรักษ์นิยมคือคือเนี่ยอนุรักษ์ฝ่ายเผด็จการ
ที่เรียกว่าอนุรักษ์
คือโยน concept นั้นทิ้งอนุรักษ์คุณอนุรักษ์ข้าวเหนียวมะม่วงให้เป็นอาหารซึ่งเป็นที่เชิดหน้าชูตาของพลเมืองชาวไทยทั่วโลกมวยไทย
อ่า ฮะ
เนี่ยคุณอนุรักษ์เป็นสัญลักษณ์ระดับประเทศชาติ เพื่อไทยเขาทำสิ่งนี้ได้ได้ไม่เลวนะสำหรับผมเรื่องซอฟต์พาวเวอร์แต่แต่ว่าสำหรับผมคืออย่าเอาคำว่าอนุรักษ์นิยมเนี่ยไปใช้ในการอนุรักษ์ระบอบการเมืองที่ประชาชน
ระบอบอำนาจนิยม
ระบอบการเมืองที่ประชาชนเนี่ยไม่มีโอกาสเลือกผู้นำประเทศประชาชนต้องได้เลือกผู้นำประเทศ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสำหรับผมถ้าคุณเชียร์ศาลรัฐธรรมนูญให้ยุบพรรคคุณไม่ใช่อนุรักษ์นิยม คุณอนุรักษ์เผด็จการคุณไม่ได้อนุรักษ์วัฒนธรรมที่ดี
อืม
ใช่ไหมเข้าใจว่าวัฒนธรรมที่ดีมันมี
ถือว่าเผด็จการ
อืม
เออ
มันไม่ใช่ยุบพรรครัฐประหารหรืออย่างอื่นวัฒนธรรมที่ดีที่คนไทยรัก happy ที่จะวัฒนธรรมมันมันเป็นไปตามพลเมืองนะฮะ
อืม
เออ
ไม่ไม่ได้เป็นไปตาม elite หรืออะไรนะฮะวัฒนธรรมคือตามพลเมืองต้องการ ทุกวันนี้เกาอาหารเกาหลีมาเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมอาหารไทยแล้วเรา import เข้ามาแล้วแซลมอนเนี่ยเป็นอาหารไทยไปแล้วแซลมอนเนี่ยยำแซลมอนเนี่ย
เออ เออส้มตำก็ได้
นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมอาหารในยุคที่มัน modify ไป
ถูก
เออ
มันเปลี่ยนได้
ใช่
มันเปลี่ยนได้
อืม
แล้วมันอนุรักษ์ในสิ่งที่คนไทย happy
อืม
ที่จะอนุรักษ์
อืม
เพราะฉะนั้นไม่ใช่อนุรักษ์สิ่งเดิมตลอดเวลาแล้วไม่
ไม่เปลี่ยนเลย
ไม่เปลี่ยนเลย
อืม
อืม
มันเปลี่ยนได้เยอะ
ครับ
แล้วมันต้องเปลี่ยน
แสดง แสดงว่าปัจจุบันในสังคมไทยคุณปลื้มมองว่ามันซ้อนกันอยู่ระหว่างอำนาจนิยมกับอนุรักษ์นิยม
ผมผมจะใช่ผม
ในบางในบางในบางสีมัน overlap กันอยู่
ผม ผมคิดว่าฝ่ายขวาฝ่ายเผด็จการเนี่ยที่ไม่ต้องการประชาชนเลือกผู้นำของตนเองเนี่ยใช้คำว่าอนุรักษ์นิยมเนี่ยเพื่อฟอกตัวเอง
อ่า อ่า
อืม
เพราะว่าคำว่าอนุรักษ์นิยมระดับสากลเนี่ยมันเป็นพรรค conservative เป็น Republican
อือฮึ
ก็เลยก็คือพูดง่ายฝ่ายเผด็จการในไทยอ่ะใช้คำว่า conservative เนี่ยเพื่อทำให้ตนเองอ่ะดูสาดูสากลแต่คุณผมไม่เห็น
ดูดี
เฮ้ยประเด็นนี้ดี
คุณ เข้าใจว่าแต่คุณไม่ได้เห็นรักไอ้สิ่งอื่นๆซึ่งดีๆเลยคุณรักแต่สิ่งที่มันยุบพรรคเฮ้ อนุรักษ์ ยุบก้าวไกลคืออนุรักษ์นิยมเหรอไม่ใช่
ริพับลิกันมันไม่ได้เป็นอย่างนี้ใช่ป่ะริพับลิกันมันจะเถียงกันเรื่อง
เขาเขาจะเขาอ่า
สิทธิเอ่อคล้ายๆกับว่าอะไรนะสิทธิการครอบครองอาวุธ
ใช่ ไม่ไม่ให้ อ่า
สิทธิที่จะไม่ใส่
การใส่แมส
แล้ว
หน้ากาก
อ่า
อ่า
การที่แบบระบบทุนนิยมแบบที่
อ่าที่เก็บภาษีน้อยๆอะไรเงี้ยต่างคนต่างอยู่
ต่างคนต่าง เก็บภาษีน้อยๆต่างคนต่าง
อ่า
ดูแลตัวเอง
ครับแล้วก็
แล้วก็เอ่อ
แล้ว ไม่ไม่ให้ผู้หญิงทำแท้งอะไรเงี้ยเขาจะมี format ซึ่งเอาตามศาสนา
เออ
เอาตามศาสนาคริสต์เป็นหลักก็เยอะแต่ว่านั่นคือสไตล์แบบเขาซึ่งหลายเรื่องก็ก็ไม่ได้ดีนะแต่ว่าเขาก็เคลียร์ในอุดมการณ์แบบนั้นซึ่งหลายเรื่องมันก็ต้องมีวิวัฒนาการไป
อืม อือฮึ
ฮะ
แต่ว่าอ่าแต่ว่าของของของเราเนี่ยมันเหมือนกับยกตัวอย่างอ่ะพลังประชารัฐใช่ไหมรอบที่แล้วเนี่ย
ของไทย
อืม
ในสภาเนี่ยเขาปล่อยให้มีการแก้ไขกฎหมายเรื่องทำแท้งนะ
อืม
แล้วมันก็แก้ผ่านไปอย่างเงียบๆปรากฏว่าในเมืองไทยเนี่ยสามารถทำแท้งได้ในระดับซึ่งเสรีพอควร แต่บังเอิญมันมี โดยที่เป็นพรรคอนุรักษ์นิยมเนี่ยแหละ ปล่อยก็ผมก็ไม่รู้ว่าคุณอนุรักษ์นิยมประเภทไหนในแบบที่คุณคุณกลายเป็นว่าก็เห็นด้วยกับ สิทธิ์ในการทำแท้งของสุภาพสตรี
อ่าฮะ
ก็ผมก็ไม่รู้คุณใช้คำว่า
อืม
conservative เฉพาะ
อาจจะแต่มันอาจจะเป็นอันนั้นมันเป็นคริสไง
เรื่อง ไม่ อ่าแต่เข้าใจแต่แต่ว่าแต่ว่าเรื่อง
ถ้าถ้าฝรั่งมันเป็นคริสไงแต่ของเราเนี่ยมันไม่ค่อยต่อต้านขนาดนั้น
อ่าแต่ของเราเนี่ยผมไม่ได้ว่าอะไรเลยแต่ผมกำลังจะบอกว่า ว่าคุณเรื่อง Pride Parade เนี่ยเป็นกิจกรรมซึ่งนายกรัฐมนตรีของพรรคอนุรักษ์นิยมก็ไปร่วมกันหมด
ครับ
ซึ่งก็ดีผมไม่ว่าอะไรแต่ผมเราจะบอกว่าคือในที่สุดอะ
อืม
conservative อนุรักษ์นิยมในไทยอะ ในที่สุดเขาจะเหลือ อนุรักษ์เฉพาะสิ่งที่ ไม่เชื่อมโยงกับประชาชนแล้วก็เป็นการกดขี่ประชาชนแล้วก็เป็นวิธีการเผด็จการซึ่งไม่ให้คนเลือก
ซึ่งอัน
อ่าสิ่งเอาไว้
นายก
ซึ่งอันตรายนะ
สิ่งที่เอาไว้กำจัดฝ่ายตรงข้าม
ซึ่งซึ่งไอ้เรื่องศีลธรรม
อันตราย
อืม
เรื่องอ่ะเนี่ยประเด็นเรื่องทำแท้งแอล
เออจะว่าอะไรก็ทำไปเออ
จี บี ทีเรื่องอะไรโอโอเค
ว่าไปเอาเลย
ไม่เป็นไรเราเราโอเคหมด
เอาเลย
<laughs> ไม่เหมือน
ซึ่งโอเคผมไม่ว่าอะไรเพราะว่าผมก็ไม่มีปัญหาแต่ว่า
อะไรที่ไม่กระทบกระเทือน
ไม่เหมือนพวกริพับลิกัน
อะไรที่ไม่กระทบกระเทือนอำนาจเขา
อ่า ใช่มันเป็นเรื่องอำนาจ
อืม
มันเป็นการรักษาอำนาจ
อ่า
แล้วก็แต่อาจจะดีก็ได้ในเมืองไทยเราอยู่กันอย่างเสรีมาก
ถ้าอะไรที่
เราเรามีครบจริงนะฮะ เรามีครบนะฮะคือคือเราในแบบที่ผมคิดว่าฝรั่งเขาก็อยากมาอยู่เมืองไทยมากขึ้น
เดินทางทอดน่องท่องเที่ยว ดินหญ้าฟ้าเขียวอาถรรพ์ ถิ่นฐานบ้านเมืองดึกดำบรรพ์ คู่คันลุ่มดอนบึงบาง ทิ้งไว้แต่รอยเท้าเบาสบาย เอาไปแต่ภาพถ่ายบางอย่าง